สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทาง หวยลาวพัฒนาจ้าวัน ที่สิบเจ็ด วันพุธเราจะเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับแนวทางของแอดจอยจ้า อ่ะก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาเมื่อนี้เราจะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของ งวดที่แล้วกันก่อนวันที่แล้วกันก่อนเราจะลาวพัฒนาของวันที่สิบห้า ให้เขาตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้า ลาวพัฒนาวันที่สิบห้า สุดเด่น แอดจอยให้เด่นสองตัวจะเด่นอยู่ที่หนึ่งและสองวิ่งรูดจ้า สำหรับผลจะหกตัวออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่สองห้าสี่ สำหรับ ล่างหกตัวคือหนึ่งห้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆหนึ่งห้าอันนี้พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านบางพื้นที่ก็อาจสิแตกต่างกันเนาะจ้าอ่าแอดจอยก็ขอสรุปเอา สองแบบละกันเนาะสำหรับล่าง อ่าลาวพัฒนาล่างมันจะมีสองแบบมันจะหกตัวจะหนึ่งห้ามาตรงๆเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้า สำหรับล่างจ้า สี่สองอันนี้คือล่างทั่วไปเราจะออกสี่สองจับคู่เข้าไปที่ตัวกับสองสี่อยู่ในชุดเด่นจ้าโอ้โหมาตัวเก่าตัวเดิมได้อีกจ้าพี่น้องจ้า วันที่สิบสองมาสองสี่ของเฮามาตรงๆตัวเน้นเนาะจ้าสำหรับ สองสี่เนาะ มือนี่มาสี่สองอ่ะอยู่ในชุดเด่นเด้อค่ะเด้อ เต็มเต็มจ้าเด่น สองวิ่งรูดสองของเฮามาจ้า สำหรับ บน สองหาสี่เบิ้งค่ะพี่น้องจ้าหาสี่ชุดกันแอดจอยจับคู่ จับคู่หายบโดดเราจะจับคู่เลขพี่น้องชุดกันหายหาหกเข้ามาหาสี่โอ้โหน่าเสียดาย น่าเสียดายบนเนาะจะหืมจับหายหาหกอยู่ในชุดกันมาหาสี่ซะ อ่ะสำหรับสูตรสามตัวของเฮานี่ถือว่าผ่านไปเนาะจ้าผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่สิบห้าตามนี้เลยจะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าถือว่าปังปังกันอีกแล้วจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสามงวดติดเนาะจ้า วันที่สิบสองมาตรงๆสองสี่ วันที่สิบมาตรงๆแปดสามล่างโอ้โหสองสี่สี่สองมือนี่มาสี่สองตัวกลับเนาะจ้ะอย่างที่แอดจอยเคยบอกไปว่าแนวทางบ่ได้มาให้ตรงๆถูก อ่าถูกวันเนาะจ้ะถูกงวดเนาะก็ให้กลับด้วยเนาะจ้ะ ก็ยินดีกับคนติดตามอีกครั้งหนึ่งยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะอ่ะมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้ะแนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะตัวเลขทุกตัวค่ะมีเขาไม่รู้จ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าอามื้อนี้ถ้าพลาดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องจ้า อ่ะ จะได้ก็ขอให้ปังๆละกันเนาะจ้ามื้อนี้ตามกันต่อจ้าลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สำหรับสุดเด่นให้เด่นอยู่ที่หกและเจ็ดจ้า หกเจ็ดวิ่งลูดจ้าใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบหรือว่าพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะเด่นสองตัวหกกับเจ็ด จับคู่หกมี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง อ่านี่คือเด่นหกวิ่งรูดหกอยู่ในชุดเด่นจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อ่านี่คือชุดเด่นเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้าสำหรับกันจ้าจับให้แปดสอง แปดสี่ แปดห้า สามตัวจ้า หกแปดสี่ แปดเจ็ดสอง สองแปดสอง เลขหามสองแปดสองเก้าหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สามตัวแอดจอยคอเน้นอยู่ที่แปดอ่ะหกแปดสี่จ้า กับ เก้าหกหนึ่ง กันคอเน้นอยู่ที่ แปดสองแปดสี่อ่ะคอเน้นอยู่ที่แปดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้วันที่สิบเจ็ดรุ่นลายแนวทางกันเลยที่เดียวเนาะจ้าอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้าส่วนสูตรเลขอะแอดจอยลงไปให้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะจ้าสนใจกะรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองกับแอดจอยลงให้ตอนเช้าจ้าอ่ะมื้อนี้ถือว่า รุ่นหลายแนวทางเนาะจ้าสนใจแนวทางใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ มาตัวเน้นตัวจอขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางรุ่นแนวทางใดก็ขอให้ปังปังรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าหากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า